พลังบุญหนุนนำให้ทำดี พลังธรรมนำวิถีให้ดีได้ พลังใจหนุนสู่ประตูชัย พลังไทยหนุนสู้สู่สากล รวมพลังรวมน้ำใจ รวมมวลมิตร รวมชีวิตธรรมดาฝ่าลมฝน รวมตัวกันฟันฝ่าพล่าความจน รวมมวลชนสร้างทุนทรัพย์นับอนันต์ สวัสดีครับ พบกับรายการก้าวแรงบันดาลใจ ทางสถานีวิทยุธุรกิจเยี่ยมเรดิโอ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศจากอาคารร้านเยี่ยมพาณิชย์บ้านยางจุ้ม ตำบลวังดิน อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ดำเนินรายการโดยหนุ่มใหญ่ชัยวัฒน์ นักจัดรายการเจ้าเก่าเจ้าเดิม พบกันเป็นประจำทุกวันไม่เว้นวันหยุด โดยมาพร้อมกับชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ ชมรมที่มีแต่การรับและการให้เท่านั้น โดยท่านประธานณัฐนรินทร์ดำรงพลภักดี